หัวไชเท้า
你喜欢哪一种男友？喜欢
It's okay because I
เราซับเขา carry อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว เฮ้ยแล้วพี่ครับมันเล่นได้จริงไหมครับ
เล่นได้ครับ
แล้วออปติมัสไปไหนครับไม่รู้ไปไหน สวัสดีครับ
Hobby Gang
เราอยู่ที่ยูเนียนมอลล์เรามีงาน Cosplay อีกแล้ว งานมารุยะ ครั้งที่ 35 นะทำหน้ากันลิ้นกันเหลี่ยกันแล้ว
อะไรอย่ามาแซวผม
กับข้าวครับกับข้าว
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่คืออะไรเดี๋ยวโอ้โหนาน
อยากให้น้องๆแนะนำตัวกันหน่อยครับ
สวัสดีค่ะชื่อนิวยานะคะวันนี้คอสเป็นมิกุค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อฟีบี้ค่ะวันนี้คอสเป็นช็อกโกแลตคู่กับวานิลาค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อออมค่ะวันนี้คอสเป็นวานิลาค่ะ
เคยเจอกันไปแล้วครับเดี๋ยวขึ้นให้ดู
ทำไมผมคอนเซ็ปต์คือถือร่มครับ
เพราะว่าในนี้มันถือร่มค่ะในแบบในโมเดล คนนี้ก็มีค่ะร่ม
อ๋อแสดงว่ามีกันทุกคนเลย
อันนี้ไม่มี
หัวไชเท้า
อันนี้ก็ต้องถามก่อนก่อนอื่นน้องๆมีแฟนกันยังครับ
มีแล้วค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
ยังนะคะ
คนยังไม่มีสมมุติว่ามีแล้วกันนะ
น้องเขากำหมัดแล้ว
กำหมัดได้ครับต่อยได้แต่ไม่ใช่พี่โอเคถ้ามีแฟนติดเกมครับกับมีแฟนสะสมของเล่นจะเลือกอะไรครับผม
สะสมของเล่นค่ะจะได้สะสมเป็นเพื่อน
มีแฟนติดเกมค่ะเพราะว่าเราก็เล่นเกมเหมือนกัน
สะสมของเล่นค่ะเพราะว่าก็ชอบสะสมเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวให้น้องๆฝากช่องทางการติดตามมาหน่อยนะครับ
IG นะคะ nb_new i 2ตัวค่ะ
IG นะคะ forrborrc ค่ะ
IG ค่ะ _reaom ค่ะ
เข้าไปติดตามน้องๆกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ What is your name?
สวัสดีค่ะ everyone ดิฉันชื่อ嘉玲ค่ะมาจากเมือง东京 But my Thai language is not good.
No problem, no problem.
No problem.
Today my cosplay is the movie The Harry Potter, The Goblet of Fire, the children. It's the Ravenclaw student.
You so cute. If you have boyfriend,
Maybe.
We have
choice, to choice, to choice. เขาเป็นคนไทยนี่
ถ้าสมมติว่ามีแฟนเล่นเกมกับแฟนติดของเล่น
ให้เลือกแบบชอบแฟนแบบไหน
ใช่ใช่
你喜欢哪一种男友？喜欢哪种喜欢打电话？
I think everything this is okay because I like play the game and buy the something.
แปลให้ท่านผู้ชมหน่อย
ผมจะแปลให้ฟังอย่างนี้นะครับ
ได้ค่ะได้เขาบอกว่าทุกคนก็ต่างก็มี hobby ของตัวเองนะคะ ก็เลยเขาโอเคค่ะ เพราะเขาก็ชอบเล่นเกมกับชอบสะสมของพวกนี้เหมือนกันค่ะ
ผมไม่มั่นใจไงผมจับท้ายจับหัวได้แต่ผมไม่รู้ตรงกลาง
Facebook, the Facebook ID is Jalin Angel, JALINANGEL. Instagram is the same, the Jalin Angel 01.
ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมขอแสงให้น้องเขาก่อน
Save my life
สวัสดีค่ะ ชื่อคอเดียค่ะ
เป็นคนไทยหรือเปล่าครับ
ลูกครึ่งค่ะ ไต้หวันค่ะ
นี่
วันนี้ cos เป็นตัวอะไรครับ
เฮอร์ไมโอนี่ค่ะ
จากแฮร์รี่พอตเตอร์
มาตั้งแต่กี่โมงครับวันนี้
10 โมงค่ะ
10 โมง
คนเยอะมากเลยเนาะ
เยอะมาก
คนเยอะมาก
ถ้าแฟนติดเกมกับแฟนสะสมของเล่นน้องคอเดียเลือกอะไรครับ
ติดเกมค่ะ เพราะหนูจะเป็นคนสะสมของเล่นแทน
จะได้ไม่ทับลายกัน
หนูจะพาล้มละลายที่เลยเยอะมาก
ปกติเราเก็บสะสมของเล่นประเภทไหนครับ
เป็นพวกโนรุตุ๊กตาของจำอะค่ะ
อ๋อที่มันเป็นตัวละนอน
ใช่ใช่ใช่น่ารักมาก
เคยเห็น
ฝากช่องทางการติดตามไว้หน่อย
IG คือ sugadia sugadia_cos cos ค่ะ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห
ชื่อแซลมอน cos เป็นน้องคันนะจากเมดมังกรค่ะ
ชื่ออิงนะคะ cos เป็นคาตาโนะไดมอนด์จากอุมามุสุเมะค่ะ
ค่ะ ชื่อวิวีค่ะจากซันแบ็คค่ะ จากอุมามุสุเมะค่ะ
character สองคนนี้เขาจะเป็นชุดเดียวกัน
อ๋
ใช่
น้องมีแฟนกันหรือยังครับ
ยังค่ะ
มีแล้วค่ะ
มีแล้วค่ะ
มีแล้วก็ปักสั่นๆนะ
แฟนติดเกมกับแฟนสะสมของเล่น จะเลือกอะไรกันครับผม
สะสมของเล่นแล้วกันค่ะ เพราะว่านี่ก็ถึงจะไม่มีเงินแต่ก็พร้อมไปเสมอนะคะ
เป็นแฟนเล่นเกมแล้วกันค่ะ เพราะว่าชอบเล่นเกมด้วยจะได้เล่นด้วยกันได้
ติดเกมแล้วกันค่ะ เพราะว่าปกติก็ติดเกมด้วย
เฟซบุ๊กชื่อแซลมอนค่ะ SAL แล้วก็ MON ค่ะ
Facebook นะคะ ช่องติดตามเรมิน_24 ค่ะ
เป็น IG ก็ได้ค่ะซีโร่สกะ788ค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับโอ้โห นี่ควงมีดแบบนี้
แทงทีพี่
บอสครับผมจากเฟสบอสยา Cosplay ครับผมวันนี้แต่งเป็นเคาน์เซอร์มาครับผมจาก RE4 Remake ครับ
อ๋อใกล้วางขายนี่
ใช่
เล่น demo ไปเมื่อคืนนะผม
อ๋อเหมือนกัน
สนุกครับผม
อันนี้คือ pre-order ไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผม
แน่นอนอยู่แล้วครับ
งานไม่ต้องทำครับผมลางาน
ใช่ครับ
แอปงานก็ได้
ภายในวันเดียวครับต้องเล่นให้จบใช่ไหม
ระวัง spoil ใน TikTok เอาไว้ครับผมหลบไว้หลบไว้
เมืองนอกเขาเริ่มได้เล่นกันแล้วนี่ชักมีดที่ผมบอกว่าให้เอามีดมาให้ผมอะใน original ผมต้องดวลมีดกับเขาถ้าต้องมีแฟนติดเกมกับแฟนสะสมของเล่น
แทงได้
ไม่เป็นไรผมเป็นลีออนผมไม่ตาย
ใช่เหรอ
<laughs> เขาหยิบแล้วอ่ะถ้ามีแฟนสะสมของเล่นกับแฟนติดเกมจะเลือกอะไรครับ
เลือกทั้งคู่ครับผมเพราะว่าผมเองก็สะสมของเล่นด้วยปืนบีบีกันอย่างเงี้ยถ้าแบบมีแฟนติดเกมผมก็เอานะเพราะว่าผมก็เล่นเกมครับผม ถ้าเป็นทั้งสองอย่างนี้โอเคเลยครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวให้คุณบอสฝากช่องทางการติดตามมาหน่อยครับ
บอสยะ Cosplay นะครับผมพิมพ์ไปเลยครับผมมีทั้งFacebook แล้วก็ IG ครับผมส่วนใน IG จะเป็นบอสยะ788ครับผม
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับ
ใช่เจอกันอีกแล้วตามรายการได้เลย
ช่วงนี้มันใกล้วันที่ภาค4รีเมคจะมาแล้ว
ล่าสุดก็ปล่อยตัวให้ลองได้เล่นกันแล้ว
ปล่อย demo มา
ใช่
ลองยังครับ
ยังช่วงนี้ก็ยุ่งๆแต่ก็มีเวลามา cos อยู่
ปังตลอดครับคุณแจ็คของเราไม่ธรรมดาครับคราวที่แล้วเราเจอคุณแจ็คโสดวันนี้คุณแจ็คมีแฟนหรือยัง
มีมาคุยบ้างแต่ว่ายังไม่โดนอะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างผู้ชายติดเกมกับผู้ชายสะสมของเล่นคุณแจ็คเลือกอะไรครับ
ติดเกม สายเกมเหมือนกันเราก็ได้เล่นด้วยกันไงแบบเอาเล่นทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยเรา sup เขา carry อะไรอย่างเงี้ย
แล้วหัวร้อนกันไป
ใช่ตบหัวกันเป็น Facebook ค่ะก็ RNATTASAK ค่ะก็ตามนี้เลย
ขอบคุณมากนะครับคุณแจ็คครับ สวัสดีครับเท่ไม่ยอกแต่ละคน
ไม่ผมสวยครับ
สวยสวยก็ได้ แล้วเขาชอบคุณหรือเปล่าถามเขายัง
ชื่อก้อยอัศวินเทมผ้าครับ
เฮ้ยทำเสียงด้วย
ชิลินค่ะ
ถ้ามีแฟนติดเกมกับแฟนสะสมของเล่นจะเลือกอะไรครับ
ติดเกมครับ
ทำไมครับทำไมเลือกแฟนติดเกม
ติดเกมเหมือนกันครับ
ติดเกมเหมือนกัน ใครแปลได้
ภาษาโปรจิตะ
สะสมของเล่นค่ะ
ทำไมครับ
ชอบเหมือนกัน
ของเล่นประเภทไหนครับ
กันดั้มอะไรอย่างงี้
อ๋อโอเคเป็นเรื่องเป็นราวนะ
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
ฝากช่องทางการติดตามของตัวเองกันไว้หน่อยครับ
ชื่อ Facebook แอมโยรินโดครับโปรไฟล์เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนโปรไฟล์แล้วกันจะเป็นโปรไฟล์แม่ชีนะครับ
ชื่อคนจริงต้องยิงเสื้อดำครับ
นี่คุณชื่อเปรมมั้ยน่ะขอบคุณมากนะครับผมเที่ยวให้สนุกครับเที่ยวให้สนุกครับ สวัสดีครับ
อันนี้ให้พี่แนะนำตัวหน่อยน่าจะคุยกันยาว
แก้วครับผม
อันนี้คือคอนเซ็ปต์อะไรครับพี่
ตัวละครจากการ์ตูนเรื่องแอร์เกียร์ครับผมเป็นทีวีเฮด
เหมือนเคยเจอพี่เขาที่งานไทยแลนด์เกมป่ะ
เคยไปเดินอยู่ครับผม
แล้วพี่ครับมันเล่นได้จริงไหมครับ
เล่นได้ครับ
เนี่ยถือพี่
ถือไม้จอยผมถือเอง
เฮ้ยโอ้โหเล่นได้จริงอ่ะ Street 3 Alpha ด้วยนะ <laughs> น่าคุณเล่นเป็นไร
ไปแคมมี่แล้วกัน
เฮ้ยต้องเคนดิ
ผมชอบเล่นผู้หญิงอ่ะ
ชอบเล่นผู้หญิง
ใช่
เกมพูดถึงเกม
เอาคุณอย่าเพิ่งเล่นอย่าถามก่อนถามก่อน ทำนานไหมครับพี่
อาทิตย์หนึ่งฮะ
อาทิตย์หนึ่งโอ้โห
อาทิตย์เดียวเองเหรอครับที่จอนี่คือมาใช้อะแดปเตอร์หรือว่าใช้
แบตเตอรี่ครับผมแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ฮะ
ถ้าสมมุติว่าต้องมีแฟนที่ติดเกมกับแฟนที่สะสมของเล่นพี่แก้วจะเลือกอะไรครับ
มาเป็นเล่นเกมดีกว่าเกมมันเล่นได้ตลอดของเล่นนี่หมายถึง figure ป่ะหรือว่าของเล่นทั่วไป
ใช่ครับ
อันนั้นของบูชาครับไม่ของเล่นฮะ
โอ้ยฝากช่องทางการติดตามของพี่ไว้หน่อยครับ
เฟซบุ๊กนะครับผมพี่รุนวัดสมทรงครับผม
ขอบคุณมากนะครับ อุ้ยเอ้ยเอ้ยตะก้อนใจเย็นดิไอ้เหี้ยมันขวานล่างอย่างเดียวเลยเลยวะรอเป็นเปล่ารอเป็นเปล่ารู้จักรอไหม รอเป็นไหม
ไหนว่าคุณเก่งนะ
ไม่ได้เล่นนานแล้ว ให้ผมปรับปรุงก่อนดิยังไม่ได้ปรับปรุงเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาอันนี้มีกล่องเสียงแล้วเหรอครับพูดได้แล้ว
สวัสดีครับผมชื่อเคนนะครับอายุ 26 ปีครับบัมเบิลบีครับภาคที่ว่าแตกออกมาแล้วครับ
อ๋อภาคบัมเบิลบีเลยภาคบัมเบิลบีเลยตอนนี้เขาเป็นยังเป็นรถเต่า
วิทยุใช้ได้ยังครับ
ชุดนี้ทำนานไหมครับพี่
1 เดือนครับร่วมกับงานอื่นด้วยครับงานรับจ้างอะไรเงี้ยส่วนมากเขาก็จะจ้างผมไปโชว์ตามแบบร้านอาหารหน้าร้านอะไรบาร์เบียร์
แล้วออปติมัสไปไหนครับ
ออปติมัสได้ข่าวว่ายังไม่มาครับไม่รู้ไปไหน
ถ้ามีแฟนติดเกมกับแฟนสะสมของเล่นจะเลือกอะไรครับ
ติดผมได้ไหมอ่ะ
ติดผมได้ไหม
เกมติดเกมแล้วกัน
ติดเกม
ผมก็ชอบเล่นเกมบ้างครับร่วมไปด้วยกันได้อยู่
ร่วมหัวร้อนไปด้วยกันนะ
ครับผม
ฝากช่องทางการติดตามไว้หน่อยครับ
ชื่อเพจอัศวินเที่ยวไทยครับแต่งตัว Cosplay ขี่บิ๊กไบค์ไปเที่ยวตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
โอ้โหโอเคขอบคุณมากนะครับ ครับ
เดอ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 
อย่าใส่ดนตรีจริงนะเอาเสียงนี้นะ
เดอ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 
เจอกันอีกแล้วครับผมไม่เจอไม่ได้เดี๋ยวเราให้พี่ก็แนะนำตัวกันอีกสักรอบ
สวัสดีครับผมเบนนะครับผมคอสเป็น Shock Trooper นะฮะ
สวัสดีครับผมบูมครับคอสเป็นดาร์ธเวเดอร์ครับ
ปือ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 รอบหน้าผมต้องมาเข้าแก๊งแล้วแหละ
เอาเห็นคุณบอกว่าจะเป็นลุคสกายวอล์กเกอร์ไง
มันไม่มีไซส์ <laughs> ผมต้องเป็นแมนโดเท่านั้นเลยตอนนี้แล้วก็มีคำถามเดิมอยากรู้ว่าพี่ๆเปลี่ยนใจกันหรือเปล่า ระหว่างมีแฟนติดเกมกับแฟนสะสมของเล่นนะครับพี่ๆ
เปลี่ยนใจก็ได้
คราวนี้ขอเลือกเป็นเกมได้ไหมครับผมเพราะว่าตอนนี้กำลังจะมี Resident Evil 4 ภาคใหม่เข้ามา
ถูกต้องครับ
ใช่แล้วใช่แล้วได้ลองเล่น demo หรือยัง
รออะไรครับ
โอ้โห ของดีจริงๆเพราะงั้นเกมแน่นอนครับผม
ครับผมก็ยังของเล่นเหมือนเดิมครับถ้าเกมไม่ได้เดี๋ยวผมเล่นยาว
ดีใจครับที่ได้เจอกันอีก
ดีใจมาก ครับผม
Japan Expo ใช่เจอพี่เขาแป๊บเดียวแล้วก็
ดีใจมากที่พูดถึงในคลิปด้วยโอ้โห
พูดถึงครับ
มากๆก็นะครับผม Facebook ปากกาสีดำเช่นเคยครับผมก็ YouTube ก็เป็น Super Play Game Channel คนที่เล่นเกมไม่เคยจบครับผม
Facebook บูมบูมเหมือนเดิมครับ ตามกันได้นะครับ ผลงานเรามีอัปเดตให้ตลอดครับ
ติดตามช่อง Hobby Gang ด้วยนะครับผมช่องคุณภาพครับผม
คราวที่แล้วให้พี่บูมไปแล้ววันนี้ให้พี่เบนด้วย
ขอบคุณมากครับ
ยาสองคนนี้ต้องให้ครับต้องให้ครับเจอกันนะครับพี่บูมครับพี่เบนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โนครับคอนเป็นเอรันครับคนขับปาเล็ก
ฝั่งนี้ครับพี่ครับ
สวัสดีครับชื่อกิตนะครับก็ผลงานกับผลงานชิ้นใหม่ครับเป็น mobile suit ของจูจูครับ
สวัสดีครับชื่อริวครับวันนี้เขาเป็นกูเอลครับ
สรุปที่แทงพ่อไปนี่เป็นไงบ้างครับ มีแฟนนะครับ
มีแล้วครับ
ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจระหว่างอะไรก็ไม่รู้
ความสัมพันธ์คุณเคลียร์
เวลครับ
ยังไม่มีครับ
ถ้ามีแฟนติดเกมกับแฟนสะสมของเล่นนะฮะจะเลือกอะไรกันครับ
สะสมของเล่น เพราะว่านางก็สะสมของเล่นเยอะเหมือนกัน
อ๋อต้องตอบให้ตรงใช่ไหม
แต่ก่อนผมก็เก็บนี่แหละแต่เอาไปเอามาไม่ไหวแล้วต้องช่วยนางเก็บแทนดีกว่า
ของเล่นครับผมจะได้เอามาแกะโมเดลครับ
อันเดียวกันครับสะสมโมเดลครับผม
เดี๋ยวให้ฝากช่องทางการติดตามกันไว้หน่อยครับผม
Facebook not non no ครับ
มี Facebook ครับ Panzer Studio Pocky ครับ มี Twitter ด้วยครับชื่อ Panzer G T O
ของอันนี้ของพี่เขาครับ
อันนี้ของพี่เขานี่
ที่เขาทำหัวอันเนี้ย
ใช่เขาเจอเราบ่อยนะเนี่ย
เฟซบุ๊กริวจิในรูครับ
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ตกใจมากที่เจอเขาวันนี้ ผมรู้จักกันมานาน
ก็ชื่อบิวครับผม ในอีกฐานะหนึ่งก็คือเป็นมือกลองของวง Phoenix Rising ครับ Heavy Metal ใต้ดินครับ
ก็ไม่นึกไม่ฝันว่าผมจะมาเจอเขาที่นี่นะ
ไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันว่าจะเจอเขาที่นี่เหมือนกัน มาจากวงการ
ไม่น่ารู้จักเลย
รู้จักกันจากวงการดนตรีใต้ดินมาก่อนกำลังสงสัยอยู่ว่าเนี่ยอยู่ๆมาเจอเขาเอ้ยมาทำช่อง channel นี้ได้ไงผมตามอยู่นะ
โอ้ขอบคุณครับพี่บิวครับสมมุติว่าตอนนี้พี่บิวมีแฟนแล้วกันนะ
ถ้าสมมุติว่ามีแฟน
ใช่แล้วแฟนติดเกมกับแฟนสะสมของเล่นพี่บิวอยากเลือกแบบไหน
ติดเกมดีกว่าเราก็เล่นเกมจะได้อยู่ด้วยกัน
แล้วหัวร้อนอ่ะ
เออใช่หัวร้อนด้วยกันทั้งคู่อะไรเขาเป็นไฟเราก็เป็นน้ำแต่ไม่ใช่น้ำเปล่าน้ำมัน
ฝากช่องทางการติดตามพี่บิวไว้หน่อย
เอาจริงๆนะในวงการ
เอาจริงๆนะมีดันนมด้วย
วงการนี้ผมยังมือใหม่อยู่ครับอยากฝากเพจเกี่ยวกับรถละกันครับมันเป็นรถอิตาชานะครับอิตาชาขับไทยแลนด์ครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมก็จะอยู่ในสังคมจะเป็น subculture ในนี้แบบนี้เหมือนกันครับ
เจอกันครับพี่บิวขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างวันนี้คือต้องบอกว่า
เยี่ยมเลย
อย่างที่เราบอกตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าก่อนที่เราเข้างานมาเราเห็นแล้วว่าแบบน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมของงานมารุยะเนี่ยเยอะมากวันนี้คือเยอะเยอะกว่าครั้งที่แล้วที่เราไปมาอีกของงานมารุยะ
คนเยอะมาก คูณเข้าไป
คือคูณ2คูณ3เลยเพราะว่ามันแน่นแบบแน่นแบบจ่ริงๆอ่ะน้องๆก็แต่ง
ใช
Cosplay มาหลาย character นะบางคนก็แบบไอเดียแบบดีมากเลยแล้วก็บางคนก็แบบเอ้ยชอบแต่งตัวแบบตัวละครที่เขาชอบสถานที่มันใหญ่นะแต่กลายเป็นว่าสถานที่ใหญ่ๆครั้งเนี้ยมันกลายเป็นว่าโหมันแน่นเลยอ่ะในการ
ใช่ น่ะ
Cosplay อ่ะเหมือนเป็นกิจกรรมที่น้องๆเขาแบบเป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งที่แบบ
เป็น hobby อย่าง
แบบที่เขาแบบมีความสุขในการแสดงออกในแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆเราก็พยายามจะเก็บให้เยอะที่สุดอ่ะแต่ว่า
มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
วันนี้มันแบบมันคนมันเยอะมากจริงบางทีแบบมีช่างภาพลุมอะไรเงี้ยเราก็เกรงใจเขาบางคนแบบเอ้ยเรากำลังสัมภาษณ์คนนี้อยู่คนนี้เราเห็นแล้วเอ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์ปุ๊บกว่าเดินมาครับ
ใช่ แบบไม่ทัน
ไม่ทันเราก็พยายามทำเรื่อง Cosplay อย่างเงี้ยให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบมันเพื่อนๆที่แบบว่าอยากมาแต่ว่าติดธุระหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้มาร่วมงานคือเก็บบรรยากาศให้ได้มากที่สุด
ไม่มีเวลา ก่อนจากไปก็ฝากช่องทางการติดตามกันเมื่อไหร่นะครับ
Facebook IG TikTok ไม่มี Twitter นะครับใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยคือ
ทุก
Hobby Gang อย่าลืมนะครับกด Subscribe ให้พวกเราด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพราะว่าเวลาเราลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นคลิปเราทันทีเลยการกด Subscribe เนี่ยเป็นกำลังใจ1 sub ก็คือ1กำลังใจที่เพื่อนๆได้ส่งมาให้เรานะฮะเราจะได้มีกำลังใจแล้วก็มีแรงในการทำงานคอนเทนต์ดีๆให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อไป
และอย่าลืมว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือแก๊งเดียวกับเราเพราะพวกเราคือ Hobby Gang
Hobby Gang เจอกั
bye bye
นโย